Gat เชื่อมโยง ตุลาคม 2555 บทความที่ 1 ป่าพรุควนเคร็ง เวอร์ชั่นคิดจริงให้เหมือนในห้องสอบ เริ่ม อ่านตารางก่อน 01 การปิดกั้นเส้นทางไหลเวียนน้ำ 02 การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วง 10 ปีเศษ 03 เกิดไฟป่าบ่อยและรุนแรงขึ้น 04 นกป่าไม่มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์ 05 ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก 06 ขณะนี้พื้นที่ป่าจำนวนมากถูกบุกรุก 07 ระดับน้ำในป่าพรุลดลง 08 สูญเสียแหล่งรายได้สำคัญ 09 แหล่งกักเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลง 10 แหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำลดลง โอเค เรื่องนี้เป็นเรื่องป่าพรุควนเคร็งเสียหาย เหมือนมีผลลัพธ์ว่าอะไรสูญเสียบ้าง แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วง 10 ปีเศษ อ่านบทความรอบแรก ชื่อพรุควนเคร็ง เรียกตามสภาพภูมิศาสตร์คือพรุ หมายถึง พื้นที่ที่มีน้ำตลอดเวลา ควน หมายถึง ที่สูง เคร็ง หมายถึง แหล่งน้ำ อยู่ในเขตอำเภอเชียรใหญ่ เฉลิมพระเกียรติ ร่อนพิบูลย์ ชะอวด หัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอควนชนุน จังหวัดพัทลุง โอเค ไม่มี มีพื้นที่ประมาณ 222,3320 ไร่ ทรัพยากรสำคัญคือกระจูด ชาวพรุควนเคร็งแทบทุกครัวเรือนทำเส้นกระจูดขาย และสานเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อใช้เองและจำหน่าย รายได้หลักจึงมาจากกระจูด โอเค จบหนึ่งย่อหน้า คิดว่าไม่เจอ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เป็นที่สนใจกันมาก คือ ไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งเสียหาย ชัดเลย ข้อ ป่าพรุควนเคร็งเสียหาย 05 โอเค 05 ไปหมื่นกว่าไร่ ซึ่งรวมพื้นที่ของโครงการศึกษาพันธุ์ไม้เสม็ดขาวครบวงจรในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาร เกือบ 2,000 ไร่ จากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องพอสรุปได้ว่า ขณะนี้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก โอเค คิดว่าไม่มีประโยค ยังผลให้ชัดเจน สูญเสียแหล่งรายได้ของชาวบ้าน รายได้ของชาวบ้าน ซึ่งมันตรงกับข้อสูญเสียรายได้สำคัญข้อ 08 ระดับน้ำลดลงแหล่งกักเก็บน้ำลดลง 09 10 โอเค 0 อันนี้น่าจะเป็น 08 รายได้สำคัญอ่ะชัวร์08 สำคัญรายได้สำคัญของชาวบ้าน เพราะฉะนั้น 05A08 ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชคนปัจจุบันกล่าวว่าเมื่อ 12 ปีก่อน สภาพป่าพรุควนเคร็งยังสมบูรณ์มาก การบุกรุกป่าทำสวนปาล์มน้ำมันก็เพิ่งเริ่มมีประปราย แต่เมื่อกลับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วง 10 ปีเศษมากมายนี่เลย คือข้อ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 ปีเศษข้อ 02 เจอแล้วป่าพรุ 05 โอเค ขณะนี้บุกรุก 06 04 นก 03 ไฟป่า 01 กั้นน้ำ เพราะฉะนั้นที่ดีก็มีเช่นการคมนาคมขนส่งดีขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยเพิ่มขึ้น โอเคไม่มี แต่ที่ทำให้แต่ที่ทำให้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมากที่สุดก็คือ 05 เอ้า แล้วเมื่อกี้0อะไร 10 ปีเศษลืม 10 ปีเศษก็คือ 02 02 ก็มีมากมายเช่นกัน ก็คือที่เห็นชัดคือไฟป่าเกิดและรุนแรงบ่อย อันนี้ใช่เลย แต่ที่ทำให้ เพราะฉะนั้นทำให้ป่าพรุสูญหายสูญป่าพรุเป็นผล เพราะฉะนั้นไฟป่าป่าบุกรุกทำสวนปาล์มปิดกั้นเส้นทางไหลเวียนน้ำเมื่อกี้เจอเลย เพราะฉะนั้นปิดกั้นเส้นทางไหลเวียนน้ำข้อ 1 เกิดไฟป่า 03 แล้วก็ป่าถูกบุกรุก 06 01 03 06 เพราะฉะนั้น ปิดกั้นเส้นทางรวมทั้งปิดกั้นเส้นทางน้ำ 01 เกิดไฟป่า 03 ไฟแล้วก็พื้นที่ป่าไม้ถูกบุกรุก 06 ใช่นะ คิดว่าใช่ เกิดไฟป่า 03 06 บุกรุก แล้วก็ 01 ปิดกั้นไหลเวียนเส้นทางน้ำ โอเค แล้วก็ 04 นก 07 ระดับน้ำ 08 ไปแล้วและได้ โอเค แหล่งกักเก็บแหล่งเพาะ 090 04 นก 07 ระดับน้ำ เพราะฉะนั้น ก็มาต่อว่าแสดงว่าที่ทำให้ปรับป่าพรุควนเคร็งเสียหาย 05 เนี่ย คือมีข้อ 03 01 แล้วก็ 06 แต่ไม่ทำสะพานหรือท่อระบายน้ำใต้ถนนให้เพียงพอ ก็คือปิดกั้นไหลเวียนเส้นทางน้ำ แล้วก็ไม่ทำสะพานหรือท่อระบายน้ำใต้ถนน และจากการทำร่องสวนและยกคูดินเพื่อปลูกพืช นอกจากนี้ยังมีปัญหาระดับน้ำในป่าพรุควนเคร็งมีระดับน้ำลดลง นี่ไง ระดับน้ำ 07 เพราะฉะนั้น 4 อย่างนี้ทำให้ป่าพรุควนเคร็งเสียหาย เนื่องจากต้องแบ่งน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรมากขึ้น และจากการที่มีฝนน้อยมากโดยเฉพาะในปีนี้ จนจังหวัดนครศรีธรรมราชประสบภัยแล้ง ซึ่งผู้ว่าราชการ จังหวัดดังกล่าว เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน โอเค เพราะฉะนั้นจบหนึ่งย่อหน้า เราได้ว่า ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก ทำเป็นผลให้สูญเสียรายได้ 08 แล้วก็มี 4 ข้อที่เป็นสาเหตุของป่าพรุควนเคร็งเสียหาย สำหรับเรื่องไฟป่านั้น เหตุสำคัญที่ทำให้ชัดเจน เกิดไฟป่าบ่อย ไฟป่ารู้สึกว่าจะเป็นข้อ 03 คือการลักลอบเผาป่าด้วยไม่มีจุดประสงค์ต่างๆ เช่น เพื่อสะดวกในการหาปลาเนื่องจากพื้นที่ส่วนที่ไฟไหม้จะเป็นหลุมเป็นบ่อที่มีน้ำขัง ซึ่งมีปลาอยู่อาศัยและหลบภัยเป็นจำนวนมาก หรือเพื่อเผาหญ้าและวัชพืชในพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน แต่ควบคุมไฟไม่ดีทำให้ไฟลุกลามออกมานอกพื้นที่ โอเค ตรงนี้ เหตุสำคัญที่ทำให้ไฟป่าก็คืออันเนี้ยมันไม่มี การลักลอบ ไปต่อ การที่ป่าพรุเสียหายก็คือ 05 จากเหตุการณ์ต่างๆ ก็คือ 01 03 06 07 ดังกล่าวข้างต้นก็คือกล่าวมาแล้ว นอกจากทำให้ แหล่งรายได้หลักของชาวพรุเนี่ย เสียไปนี่ไง ก็คือ 08 ก็คือทำให้เกิด 08 ยังทำให้แหล่งเพาะพันธุ์เลี้ยงสัตว์น้ำชัดเจน และนกไม่มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์ เพราะฉะนั้นนกคือข้อ 04 แล้วก็ 07 ไปแล้ว แหล่งกักเก็บแหล่งเพาะพันธุ์ แหล่งเพาะเลี้ยง แหล่งกักเก็บน้ำ แหล่งบำบัดน้ำ โอเค แหล่งเพาะเลี้ยง 10 อันนี้ 04 กับ แหล่งเพาะเลี้ยงและแพร่พันธุ์เพราะป่าพรุเป็นที่อยู่อาศัยของนกจำนวนมาก จนได้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติตามสนธิสัญญาแรมชา นอกจากนี้ยังทำให้นี่ไงแหล่งกักเก็บและบำบัดน้ำเสียลดลงด้วยก็คือ 09 เพราะป่าพรุควนเคร็งเป็นเหมือนแก้มลิงรองรับกักเก็บน้ำและช่วยบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา จบย่อหน้านี้เหมือนมาขยายว่าการที่ป่าพรุ 05 เสียหายทำให้ 08 แล้วยังทำให้ 10 04 แล้วก็ 09 โอเค ขณะที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังวางแผนแก้ไขปัญหา เช่น เร่งจัดการกับผู้ที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่ ป้องปรามและดำเนินคดีอย่างจริงจังกับผู้ลักลอบเผาป่า สร้างท่อระบายน้ำใต้ถนนที่พัดผ่านป่าพรุ บริหารจัดการเรื่องน้ำไม่ให้น้ำในป่าพรุต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเกิน 20 เซนติเมตร หากทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังในระยะยาวน่าจะสามารถฟื้นฟูป่าพรุควนเคร็งให้กลับมาสภาพสมบูรณ์ได้ดังเดิม โอเค จบหนึ่งรอบ mapping เลย ชื่อพรุควนเคร็งเรียกตามสภาพภูมิศาสตร์คือพรุหมายถึงพื้นที่ที่มีน้ำตลอดเวลา ควนหมายถึงที่สูง เคร็งหมายถึงแหล่งน้ำอยู่ในเขตอำเภอนี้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 ชัวร์ไม่มีจังหวัดนครศรีธรรมราชและอำเภอควนชนุงพัทลุงพื้นที่ทรัพยากรที่สำคัญคือกระจูดชาวพรุควนเคร็งแทบทุกครัวเรือนทำเส้นกระจูดขายและสานเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อใช้เองและจำหน่ายรายได้หลักจึงมาจากกระจูดโอเคชัวร์ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งที่เป็นที่สนใจมากคือไฟไหม้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายไปหมื่นกว่าไร่โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเขียนตรงนี้ละกัน ซึ่งรวมพื้นที่ของโครงการศึกษาพันธุ์ไม้ของสมเด็จพระเทพเกือบ 2,000 ไร่ จากการให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง พอสรุปได้ว่าชัวร์ ไม่มี ขณะนี้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก เป็นผลให้สูญเสียรายได้ 08 เพราะฉะนั้น 05 ป่าพรุควนเคร็ง เสียหายมาก เสียหาย เป็นผล ให้ สูญเสียรายได้ ก็คือสูญเสียเราชาวบ้านสูญเสียรายได้ สำคัญ โอเค แล้ว ย่อหน้าตรงนี้ต่อ ผู้ว่าราชการนี้ปัจจุบันกล่าวว่า 12 ปีก่อนสภาพป่าพรุควนเคร็งยังอุดมสมบูรณ์มาก การบุกรุกป่าทำสวนปาล์มน้ำมันก็เพิ่งเริ่มมีประปราย แต่เมื่อกลับมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในช่วง 10 ปีเศษมากมาย 0 2 ไม่ได้โยงนะ ที่ดีก็มีเช่นการคมนาคมขนส่งดีขึ้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยเพิ่มขึ้น แต่ที่ทำให้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายก็มีมากมายเช่นกัน โอเค แปลว่า 0607 เนี่ยโยงไปที่ป่าพรุแต่ไอ้4อย่างเนี้ย ก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 ปีที่ดีก็มี เช่น อันนี้ก็คือเป็นแง่บวก อันนี้เป็นแง่ลบ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 ปีเศษ การเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 ปีมี 4 ข้อ ก็คือมีจำไม่ได้ 0 3 0 1 0 6 0 7 โอเค เพราะฉะนั้น 0 1 ก็คือ 0 1 การปิดกั้นเส้นทางน้ำ ไฟป่าบ่อยและรุนแรงขึ้น 06 พื้นที่ป่าบุกรุก ระดับน้ำ 01 ปิดกั้น เส้นทางน้ำ อันนี้ก็คือไฟป่า รุนแรง แล้วก็ 06 ก็คือพื้นที่ป่าถูกบุกรุก พื้นที่ป่าถูกบุกรุก 07 ลักลอบปะลืม 07 ระดับน้ำในป่าพรุลดลง โอเค ก็คือ ระดับน้ำใน ป่าพรุ ลดลง แล้วเมื่อกี้จากย่อหน้าเมื่อกี้ก็คือ 4 อย่างนี้เป็นแง่ลบที่ทำให้เกิด ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก โอเค ใช่ แล้วพอมาถึงตรงนี้ 4 อย่าง ผ่าน นอกจากนี้ยังมีปัญหาระดับน้ำลดลง โอเค เนื่องจากต้องแบ่งน้ำไปใช้เพื่อการเกษตรมากขึ้น และจากการที่มีฝนน้อยมาก โดยเฉพาะในปีนี้ จนจังหวัดนครศรีธรรมราชประสบภัยแล้ง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดดังกล่าว เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อน โอเค จบชัวร์สำหรับเรื่องไฟป่า เหตุสำคัญที่ทำให้เกิดไฟป่าบ่อยและรุนแรงขึ้น คือการลักลอบเผาป่าด้วยจุดประสงค์ต่างๆ เช่น เพื่อสะดวกในการหาปลาเนื่องจากพื้นที่ส่วนที่ไฟไหม้จะเป็นหลุมเป็นบ่อที่มีน้ำขัง ซึ่งมีปลาอยู่อาศัย และหลบภัยเป็นจำนวนมาก หรือเพื่อเผาหญ้าและวัชพืชในพื้นที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเอกชน แต่ควบคุมไฟไม่ดีทำให้ไฟลุกลามออกมานอกพื้นที่ ชัวร์ การที่ป่าพรุเสียหายจากเหตุต่างๆ ดังกล่าวข้างต้น ก็คือ 4 6 6 4 อันเมื่อกี้ที่เราวง ก็ตอกย้ำอีกรอบ นอกจากทำให้แหล่งรายได้หลักของชาวพรุควนเคร็งกระจูดเสียไป ก็คือกระจูด ยังทำให้ข้อ 10 แหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำลดลง ข้อ 4 นกป่าไม้ไม่มีที่อาศัย นกป่าไม้ไม่มีที่อาศัย นกป่าไม่มีที่อาศัยสิ 0 10 ก็คือแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำลดลง 4 นกป่าไม่มีที่อาศัย เพราะฉะนั้น 4 0 4 นกป่าไม่มีที่อยู่ แล้วก็ 10 ก็คือแหล่งเพาะพันธุ์ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำลดลง โอเค เสร็จแล้วก็ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำลดลง แพร่ไม่มีที่อยู่อาศัยและแพร่พันธุ์ โอเค เพราะป่าพรุเป็นที่อยู่อาศัยของนกน้ำจำนวนมาก จนได้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระดับนานาชาติ ด้วยสนธิสัญญาแรมชา นอกจากนี้ยังทำให้แหล่งกักเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลงด้วย 09 แหล่งกักเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลงด้วย 09 แหล่งกักเก็บน้ำและบำบัดน้ำเสียลดลง เริ่มขี้เกียจ โอเค ซึ่งป่าพรุควนเคร็งเป็นเหมือนแก้มลิงรองรับกักเก็บน้ำและช่วยบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลาจบ ไม่มีชัวร์ขณะที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกำลังวางแผนแก้ไขปัญหา เช่น เร่งจัดการกับผู้ที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่ป้องปรามและดำเนินคดีอย่างจริงจัง กับผู้ลักลอบเผาป่า สร้างท่อระบายน้ำใต้ถนนที่ตัดผ่านป่าพรุ บริหารจัดการเรื่องน้ำไม่ให้น้ำในป่าพรุต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเกิน 20 เซนติเมตร หากทุกฝ่ายร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังในระยะยาว น่าจะสามารถฟื้นฟูป่าพรุควนเคร็งให้กลับมาสภาพสมบูรณ์ได้ดังเดิม โอเค เพราะฉะนั้นเราได้ว่า Mapping นี้คือมีข้อ 01 02 03 04 05 06 07 08 09 10 ครบ เรื่องมีอยู่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในช่วง 10 ปีเศษก็คือ ประกอบด้วยปิดกั้นเส้นทางน้ำ 03 01 ปิดกั้นเส้นทางน้ำ 03 ไฟป่ารุนแรง 06 พื้นที่ป่าถูกบุกรุก 07 ระดับน้ำในป่าพรุลดลง ซึ่ง 4 สาเหตุนี้ทำให้ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมาก พอป่าพรุควนเคร็งเสียหาย ก็เลยส่งผลต่อสูญเสียรายได้ของชาวบ้านสำคัญพูดมาก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยนกป่าไม่มีที่อยู่ แหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำลดลง แหล่งกักเก็บน้ำ ระบบน้ำเสียลดลง โอเค พร้อมฝน ข้อที่ 101 โยงไปที่ 05A 02 มี 01 03 06 07 D 01D 03D 06D 07D โอเค เพราะฉะนั้น 10 ข้อครบแล้วเมื่อกี้ 01 โยงไปที่ 05A 02 โยงไปที่ 01D 03D 06D 07D โอเค ใช่ 01 03 06 07D แล้วก็ข้อ 03 โยงไปที่ 05A อีกรอบ แล้วก็ข้อ 04 99H เพราะฉะนั้น 03 05A 04 99H 05 ป่าพรุควนเคร็งเสียหายมากมี 04A 08A 10A 9A 04A 08A 09A 10A 04A 08A 09A 10A แล้วก็ ข้อที่ 6 ก็คือ 05A อีกรอบ ข้อที่ 7 05A ข้อที่ 8 99H ข้อที่ 9 99H โอเค 06 07 05A 06 05A 07 05A 08 ก็คือ 99H 09 99H 09 99H โอเค เพราะฉะนั้นได้ทั้งหมด 16 คำตอบ จบ พร้อมฝน ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากให้เพิ่มเติมจุดไหน คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ ขอให้โชคดีในการสอบทุกคนนะคะ บ๊ายบาย